สืบเนื่องจากว่ามันมีข่าวด่วนข่าวใหญ่จริงๆก็ ไม่ถึงกับด่วนแต่ก็ไม่ใช่ข่าวใหญ่อะไรมากมายแต่อ่านแล้วมันก็รู้สึกแบบกระอักกระอ่วนยังไงไม่รู้นะครับเป็นข่าวจากสื่อที่มีความน่าเชื่อถือสูงนะครับถือว่าเชื่อถือได้อย่าง The Athletics นะครับคนเขียนข่าวนะครับหรือผู้สื่อข่าวที่นำเสนอข่าวนี้ก็มีชื่อเสียงเช่นกันคือเดวิดออนสตีนนะฮะ The Athletic นะครับโดยเดวิดออนสตีนก็รายงานนะครับว่าเป็นข่าวที่น่าตกใจเขาบอกว่าสโมสรฟุตบอลเชลซีครับพร้อม นะไปพูดพูดแล้วเนี่ยเห็นไหมสโมสรฟุตบอลเชลซีไม่เอาเจดอนซานโชแล้วแล้วก็พร้อมที่จะจ่ายค่าปรับให้กับต้นสังกัดอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นจำนวนห้าล้านปอนด์คือมึงเอาไปเลยห้าล้านปอนด์แล้วมึงเอาเจดอนเดอะฟรีดอมซานโชของพวกมึงกลับไปด้วยโอ้โหอ่านแล้วเชี่ยอะไรเนี่ยไม่เอากูไม่เอากูไม่เอากูไม่ได้เอากูไม่กูไม่ได้อยากได้คืนมึงเอาไปแล้วมึงเอาไปสิว่าแล้วนะครับเท้าความกันนิดหนึ่งเมื่อตอนต้นฤดูกาลนะครับเจดอนซานโชเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยถูกปล่อยยืมไปให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับจบฤดูกาลก็กลับมาอยู่กับแมนยูภายใต้เอริกเทนฮากมีข่าวว่าปรับความเข้าใจขอโทษขอขอโทษขอโพยอะไรกันเป็นที่เรียบร้อยโอเคชิงโล่การกุศลคอมมูนิตี้ชิลด์เจดอนซานโชได้ลงนะครับเป็นตัวสำรองนะแต่ก็ไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมอะไรมากก็คือพูดง่ายๆว่าต่อให้เคลียร์ใจกับเอริกเทนฮากแล้วแต่กุนซือชาวดัตช์นะครับก็ไม่ได้เอาดาวเตะผู้นี้อยู่ในแผนการทำทีมว่างั้นเถอะนะจังหวะเดียวกันนั้นเองเชลซี เชลซีก็ยื่นมือเข้ามานะครับเข้ามาขอยืมคือเขามองว่าเจดอนซานโชไม่มีประโยชน์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่เชลซีมองว่านักเตะผู้นี้น่าจะมีประโยชน์ต่อทีมตัวเองนะครับจากการทำงานของเอนโซมาเรสกาอะไรประมาณนั้นว่าแล้วทั้งสองฝ่ายก็ตกลงทำสัญญายืมตัวกันนะครับโดยมีเงื่อนไขคือเป็น สัญญายืมตัวแบบบังคับซื้อบังคับซื้อก็หมายความว่านะเอาเอาไปใช้ก่อนแล้วจบฤดูกาลค่อยจ่ายตังค่าตัวก็ค่าตัวของเจดอนซานโชนะครับคือประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าล้านปอนด์อาตีกลมๆไปก่อนแล้วกันว่ายี่สิบห้าล้านปอนด์โอ้โหแมนยูนี่ตอนกระชากตัวมาจากเสือเหลืองโดนไปเจ็ดมิบ <laughs> โดนไปโดนไปโดนไปอ่านเลยเพราะตอนนั้นจะเอานะให้ได้เล่นไปเล่นมากลายเป็นว่าฟอร์มตกพวกภาพนะไม่สามารถที่จะแผลงฤทธิ์ได้เหมือนตอนที่เล่นอยู่ในเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันคือโอ้โหไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำนะเล่นไม่ได้เลยนะครับค่าตัวก็ตกลงไปอ่ะสุดท้ายนะก็ปล่อยให้เชลซียืมตัวไป พร้อมออปชั่นนะครับบังคับซื้อก็คือเอาไปก่อนแล้วเดี๋ยวจ่ายเงินทีหลังบังคับซื้อทีหลังเจดอนซานโชขอโทษนะฮะเปิดตัวเนี่ยตูมตามนะฮะเปรี้ยงปร้างฉูดฉาดเร้าใจดีนักแลสามเกมแรกที่ลงเล่นให้กับเชลซีแอสซิสต์สามครั้งนะเกมแรกแอสซิสต์เกมที่สองแอสซิสต์เกมที่สามแอสซิสต์โอ้โหตอนนั้นนะเด็กผีอยู่ไม่สุขเลยโดนทั่วทุกทิศทางมากันเต็มเลยนะฮะพวกพี่ๆก็ผสมลงมาเขาด้วยแต่ไปดูนะครับไอ้สามแอสซิสต์จากสามเกมแรกที่ซานโชทำได้เนี่ย มีอยู่หนึ่งแอสซิสต์นะผมเห็นนะเกมที่บุกไปถล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ดสามประตูต่อศูนย์นะเกมนั้นน่ะเจดอนซานโชแอสซิสต์นะครับด้วยการจ่ายบอลให้นิโคลัสแจ็กสันกองหน้าของเชลซีบริเวณแถวแถวกลางสนามกึ่งกลางสนามเจดอนซานโชเนี่ยได้บอลทางซ้ายแล้วก็จ่ายให้เนี่ยระยะประมาณ สามสี่ เมตร สามสี่ หลาอะไรประมาณเนี้ยคือคือเหมือนเราลงไปเล่นเตะบอลน่ะตอนเย็นน่ะแล้วเราก็เพื่อนเราอยู่ใกล้ๆอ่ะเราได้เราเล่นง่ายไงเราจับบอลปุ๊บเราก็จ่ายให้เพื่อนเราแต่เพื่อนเราเก่งไงเพื่อนเรามีความเร็วเพื่อนเรามีความสามารถเฉพาะตัวสูงเจดอนซานโชก็จ่ายบอลนะฮะตรงกลางสนามจ่ายใกล้ๆเนี่ยแปบอลให้กับนิโคลัสแจ็กสันนิโคลัสแจ็กสันได้บอลปุ๊บแม่งควบเลยไอ้เหี้ยนะแม่งควบควบตะบึงปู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 เข้าไปยิงประตูแม่งได้แอสซิสต์อะจากจังหวะจ่ายแบบเนี้ยโอ้โหนะฮะสนุกสนานคืนเครงสามนัดแรกสามแอสซิสต์นะล่าสุดเป็นยังไงล่ะนะมีฟรีดงฟรีดอมนะพอเจดอนอ่าพอมาคัสแรดฟอร์ดไปซ้อมอยู่กับแอสตันวิลล่ามีฟรีดอมโอ้ยเหี้ยฟรีดอมฟรีดอมพองไอ้สัตว์นะเป็นไงล่ะล่าสุดนะครับสถิติของเจดอนซานโชนะแอสซิสต์ไม่ได้มาสิบสามเกมติดต่อกันในทุกรายการพูดง่ายว่าแม่งแอสซิสต์ตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ <laughs> นะ ยิงประตูไม่ได้สิบแปดนัดติดต่อกันตอนนี้นะครับลงเล่นให้เชลซีทุกรายการยี่สิบเจ็ดนัดโอ้โหไม่น่าเชื่อยิงถล่มทลายสองประตูยี่สิบเจ็ดนัดทุกรายการยิงถล่มทลายสองประตูแอสซิสต์จากสามนัดแรกนะครับสามแอสซิสต์แล้วก็เว้นช่วงมาจนถึงเกมกับคริสตัลพาเลซเกมล่าสุดแอสซิสต์ได้อีกหนึ่งครั้งก็รวมเป็นทั้งหมดสามบวกหนึ่งเป็นสี่ลงเล่นยี่สิบเจ็ดยิงสองแอสซิสต์สี่ <laughs> ฟรีดอมไหมล่ะมึงก็ด้วยก็ด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้เนี่ยนะพอตอนแรกนี่โอ้โหมากันใหญ่แหมทำหน้าทำตานะฮะแลบลิ้นปลิ้นตาทำหน้าปันจิ้มปันเจ๋อใส่ผมพอช่วงหลังเงียบไม่มีการพูดถึงเมื่อก่อนที่ผมถ้าผมไปแตะต้องเจดอนซานโชถ้าไปแซวหน่อยโกรธไม่พอใจ untouchable โอ้โห untouchable ถุย นะฮะ ทั้งทั้งที่เอาตรงๆผมเด็กผีถ้าผมจะวิพากษ์วิจารณ์เจดอนซานโชมันก็ไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดหรือต่อให้ไม่ใช่เด็กผีมันก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่นี่วิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้สังคมไทยแม่งเป็นอย่างเงี้ยแม่งเป็นสังคมดัดจริตชอบอะไรที่แบบเฮ้ย คือพูดง่ายๆว่าไม่ชอบความจริงเอางี้ดีกว่านะครับไม่ชอบความจริงอะไรที่เป็นความจริงอะไรที่วิพากษ์วิจารณ์ตามเหตุและผลตามความเป็นจริงเนี่ยมันจะเกิดการรับไม่ได้รับไม่ได้นะมันเป็นสังคมดัดจริตไงชอบอะไรที่มันหลอกลวงชอบอะไรที่มันแบบโอ้ยสวยงามนะวิ่งเล่นอยู่ในทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศสอะไรแบบเนี้ย แต่พอ ฟอร์มตกพอยิงไม่ได้พอแอสซิสต์ไม่ได้ แม่ง หายเกลี้ยง <laughs> หายเกลี้ยงเอ้ยอยู่ไหนกันนะตอนนั้นมาด่ากูเนี่ยตอนนั้นเราวิพากษ์วิจารณ์จากซานโชก็ด้วยเหตุผลด้วยความตรงไปตรงมาตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นโอ้โหรับกันไม่ได้นะโกรธโมโหตอนนี้พอความจริงประจกอ่าปรากฏพอทองลอกเท่านั้นแหละหายเข้ากลีบกลีบมาเฟืองไม่ใช่กลีบเมฆนั่นคือเรื่องของเจดอนซานโชแต่ข่าวที่ออกมาอ้าว เชลซีทำไมทำแบบนี้ก็ตอนแรกไหนบอกจะเอาไปไงค่าตัวก็ลดเหลือแค่ยี่สิบห้าล้านปอนด์เนี่ยแต่ตอนแรกก็เห็นชอบชื่นชอบใช้งานนี่โอ้โหใช้ลงตัวจริง ตลอดเลยอ่ะเฮ้ยไปไปมาอยู่ดีๆมาตีมือบอกเฮ้ยไม่เอาแล้วยอมเสียค่าปรับคือพูดง่ายๆว่าเชลซีอ่ะจะประหยัดเงินยี่สิบห้าล้านปอนด์นะครับคือไม่เอาแล้วนะยอมยอมทำผิดข้อสัญญาผิดข้อตกลงผิดข้อตกลงก็ต้องเสียค่าปรับห้าล้านปอนด์ก็แทนที่จะไปเสียยี่สิบห้าล้านปอนด์เสียแค่ห้าล้านปอนด์เท่านั้นเองโอ้โห สุดๆนะอันนี้ต้องยอมรับนะฮะทีมทำงานของเชลซีเนี่ยเก่งนะครับทำธุรกิจเก่งมากนะครับแล้วก็ใช้เงินเยอะแต่ไม่ได้ขาดทุนอะไรมากมายแถมมีกำไรต่างหากอันนี้เห็นเห็นชัดเลยนะมาลากมายาวตั้งแต่ยุคของเสี่ยหมีแล้วแล้วก็จนมาถึงยุคของท็อดโบลีก็ยังโอเคใช้เงินกว้านซื้อผู้เล่นคนนู้นคนนี้มาสะสมไว้แต่งบดุลเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเห็นไหมเขาก็หาข้อหาข้อหาทางออกจนได้อะ กูทำดันทำข้อตกลงว่าบังคับซื้อยี่สิบห้าล้านปอนด์ยืมมาแล้วต้องบังคับซื้อต้องจ่ายเงินให้แมนยูยี่สิบห้าล้านปอนด์แต่ถ้าเราไปผิดข้อตกลงเราเสียแค่ห้าล้านปอนด์ยอมนะยอมเฉือนเนื้อเฉือนเนื้อส่วนน้อยดีกว่าอันนี้ก็ต้องยอมรับนะอ่ะเรื่องของการทำธุรกิจเรื่องของการทำการค้าการขายปัญหาตามมาคือเจดอนซานโชเองเนี่ยแหละครับไอ้คำว่า freedom เนี่ยมึงติดตัวไปจนตายทะลึ่งไปเม้นนะทะลึ่งไปแสดงความเห็นอะไรที่มันเหมือนไปแบบเอาตรงๆนะมึงก็กวนตีนเด็กผีไอ้สัตว์นะถ้ามันแบบอุ้ยมาคัสแรดฟอร์ดได้พบอิสรภาพแล้ว freedom โอ้โห Braveheart วิลเลียมวอลเลสพอวิลเลียมวอลเลส เป็นไงล่ะ พอทีนี้เชลซีเขาไม่เอามึงเขาถีบหัวมึงกลับมาที่เดิมสัญญามึงเหลือกับแมนยูต้องสองปีไอ้สัตว์นี่อยู่ยังไงแล้วดูแล้วไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมของรูรูเบนอโมริมแน่ๆผมบอกให้เลยว่าอยู่อยู่กับรูเบนอโมริมไม่มีประโยชน์ครับเล่นตำแหน่งไหนวิงแบ็กตัดทิ้งไปเลยมึงเล่นไม่ได้วิงแบ็กมึงเล่นไม่ได้เล่นเกมรับมึงเล่นไม่เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกสองตัวอยู่หลังศูนย์หน้าโอ้โหตอนนี้เอาตรงๆนะอเลฮันโดกานาโชดีกว่าเยอะอย่าว่าแต่กานาโชเลยอาจารย์ดูอะรู้จักว่าวะโจชัวเซิร์กซี่อะดีกว่าจริงไม่ได้เข้าข้างแล้วจะอยู่ยังไงก็ดันไป freedom อ่ะ freedom freedom อวดอุตริไว้ดันไปมีเรื่องกับผู้จัดการทีมคนเก่ากูซื้อคนใหม่เขาก็รู้เห็นไหมก็ชิบหายด้วยกันทั้งสองฝ่ายนักเตะเจดอนซานโชก็ต้องกลับมาอยู่กับแมนยูแมนยูได้เงินมาห้าล้านปอนด์ค่าเช่านะถือเป็นค่าเช่าแต่จะใช้ประโยชน์เจดอนซานโชยังไงอ่ะก็เดี๋ยวคงต้องหาทางปล่อยปล่อยยืมไปทีมอื่นอีกมีใครเขาอยากจะได้อีกหรือเปล่า อ่ะอ่ะก็ไม่เป็นไร นะผมมองว่าแมนยูคง เดี๋ยวก็หาทางออกเขาได้เองอะไม่เดือดร้อนอะไรหรอกไอคนนี้เดือดร้อนอะมึงนั่นแหละ <laughs> เป็นไงล่ะ <laughs> เป็นไงล่ะฟรีดอมไหมล่ะมึงไอ้สัตว์